anuta เริ่มใบร่วงแล้วครับ ใบเก่า นี่หลุดแล้วครับ ตัวนี้คือหลุดเองนะครับ ช่วงนี้มันช่วงอากาศร้อนๆ ร้อนแฮงเมื่อวานนะครับ ขนาดตอนนี้ก็นิ้วเลยนะ ประมาณนิ้วก้อยแล้วนะครับ เกือบๆ แล้วก็นี่ครับ สีเริ่มเหลืองละ จักหน่อยก็สิหลุดร่วงไปอีกนะครับ ก็สิขึ้นไปเรื่อยๆ จนพุ้นล่ะครับ สิมีแต่ต้นนะครับบัด คิดว่า <laughs> ว่าหั้นเกือบบ่รอดนะครับ เอายอดอีหลีเพิ่นนั่น ดึงออกจากต้นไม้นะครับ ยอดเพิ่นเหี่ยวยอดน้อยนี่ก็เหี่ยวคือกันนะครับ ว่ามันสิบ่รอดเบิด แต่ว่าคืนอยู่ครับ คืนอยู่ ซื่นขึ้นมาอยู่ อ่ะ anuta ช่วงประมาณ 4 เดือนครับ คาดว่า 8 เดือนสิได้เห็นหน่วยนะครับ <laughs> คาดว่าซื่อๆ